เดินคนเดียวจะเหงาหรือเปล่า มีใครคอยปลุกตอนเช้าด้วยการบอกรักบ้างไหมฝากคำกุดในก่อนนอน พิมพ์เป็นข้อความไว้ แบบนี้มีใครทำให้หรือยังฟังเพลงคนเดียวจะเหงาหรือเปล่า อากาศ มันหนาวมีใครห่มผ้าให้ไหมเวลาที่ไม่สบายมีใครคอยห่วงใย ให้ฉันทำให้เธอได้ไหม เหมือนท้องฟ้าจะไม่สวยเท่าไร ถ้าค่ำคืนนี้ไม่มีดวงดาว แสงข้างดวงจันทร์ เธอก็คงจะไม่เหงา แค่เพียงเรา ได้อยู่ข้างๆกัน อยากขอเป็นคนของเธอ แค่เธอ มาเมื่อไรก็เจอ เป็นส่วนหนึ่งในทุกนาทีต่อจากนี้ จะอยู่ตรงนี้ ดวงใจดวงนี้ที่ฉันรักเธอคนนี้ คนเดียว นี่ระแวงกลัวเขาออกมา มองใครๆที่เขาคู่กัน ก็แอบรู้สึกอิจฉาอยากให้เป็นฉันกับเธอ เคียงข้างกันจับมือ มองตาก็อุ่นใจ จะเป็นไปได้ไหม เหมือนท้องฟ้าจะไม่สวยเท่าไร ถ้าค่ำคืนนี้ไม่มีดวงดาวที่คอยส่องแสงข้างดวงจันทร์ เธอก็คงจะไม่เหงา แค่เพียงเรา มาอยู่ข้างๆกัน อยากขอเป็นคนของเธอ ที่เธอ มาเมื่อไรก็เจอ เป็นส่วนหนึ่งในทุกนาทีต่อจากนี้ จะอยู่ตรงนี้ ดวงใจดวงนี้จะใช้รักเธอคนนี้ คนเดียว ขึ้นมาเลยดีกว่าไหมระแวงข้างหลังมากเลย รู้สึกระแวงเสียวหลังอะ ช่วยกันร้องเลยนะครับ ฮุกสุดท้ายแล้ว พร้อมกัน ได้ ขอบคุณครับ เมื่อไรก็เจอ เป็นส่วนหนึ่งในทุกนาทีต่อจากนี้ จะอยู่ตรงนี้ ดวงใจดวงนี้จะใช้รักเธอคนนี้ อยากขอเป็นคนของเธอ ที่เธอหันมา เมื่อไรก็เจอ เป็นส่วนหนึ่งในทุกนาทีต่อจากนี้ จะอยู่ตรงนี้ ดวงใจดวงนี้จะใช้รักเธอคนนี้ คนเดียว โอ้ย ขอบคุณครับ รู้สึกว่าแฟนคลับนีโน่นี่นั่งเล่นโทรศัพท์อย่างเดียวเลยนะครับ เห็นผมเป็นอะไรครับเนี่ย คนอ่านยังยังเล่นต่ออีก ก็ อาจจะร้องเพลงไม่เพราะเท่าพี่โน่นะครับ ผมก็ มีความจริงใจเหมือนกันเนาะ ครับ คนต่อไปที่จะมาร้องนะครับก็ จะเป็น เอ่อเป็นคนที่ผมสนิทด้วยที่สุด นะ เป็นพี่ที่สนิทที่สุดในตอนนี้ ฮะไม่มีแล้วไม่มีไม่ใช่พี่เป็นฑิฆัมพรแล้วกันครับ นะ ผม ใช่ไหมใช่พี่เชียร์ใช่ไหมครับต่อไป <laughs> ไม่มีพี่ไม่มีพี่ต่อไปใช่ฑิฆัมพรใช่ไหมครับ งั้นก็อยากได้ยินเสียงกรี๊ดหน่อยครับ ผมเชื่อว่าเขาก็คงตื่นเต้นเหมือนก่อนที่ผมจะขึ้นมาเหมือนกัน งั้นก็ไปพบเขาเลยดีกว่าครับผม ปรบมือให้กับฑิฆัมพรครับ